คลิปนี้นะครับเราอยู่กับน้อง D-Max 2023 นะครับ คันนี้เป็น D-Max รุ่น V-Cross ตัวสูงนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวงานทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกจะเป็นกันชนหน้า Outlander นะครับ เป็นกันชนเสริมโรกนะครับ แล้วก็ชิ้นที่ 2 คือบันไดข้างคลาสสิกของ Outlander นะครับ ชิ้นที่ 3 เป็นกันชนหลัง Nova Series ของ Hamer นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันชนหน้ากันก่อน คันนี้นะครับต้องการความแข็งแรงในส่วนของกันชนหน้า จึงเลือกใช้เป็นกันชนหน้าเสริมโรกนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนกันชน ใส่แท้เสริมจากกันชนเดิมได้เลยนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงในส่วนของด้านหน้านะครับไปลุยป่าลุยเขานะครับ ชนหมาก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวยุบ เพราะว่ามีกันชนรับอยู่ สวยไหมสวยเลยเนาะมันก็จะเป็นกันชนหน้าเสริมเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้อยากถอดกันชนเดิมออกนะครับ แต่อยากได้ความแข็งแรงเพิ่มขึ้น งานของ Outlander เขาก็สวยงามนะครับ แล้วก็เหล็กก็หนา การ coating สีดำจากโรงงานมาเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูบันไดข้างกัน บันไดข้างก็จะเป็นทรงคลาสสิกนะครับ เป็นทรงคลาสสิกแบบนี้ ประกอบไปด้วยเหล็กท่อนะครับ เหล็กท่อโต 2.5 นิ้ว แล้วก็มีเหล็กตะแกรงนะครับ แข็งแรงรองรับน้ำหนักได้เยอะมากนะครับ ยืน 4 คนก็ไม่หลุด สวยแบบนี้เลยสำหรับเพื่อนๆที่ชอบแนวนี้ก็สามารถเลือกใช้เป็นบันไดข้าง Outlander ทรงคลาสสิกได้นะครับ ไฮไลท์ของวันนี้ก็คือตัวกันชนหน้า Nova ไอ้กันชนหลัง Nova Series ของ Hamer รุ่นยอดนิยมนะ ใครๆแบบต้องติดรุ่นนี้ <coughs> นะครับ สายออฟโรดต้องโดนตัวนี้นะครับ เป็น Nova Series ตรงรุ่นสำหรับ D-Max นะครับ งานก็จะเข้ารูปพอดีเลยนะครับ แล้วก็แข็งแรงงานสวยเข้า shape ตัวนี้มีไฟถอยมาด้วย เป็น LED แล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนด้วยอาจจะถอยครับเดี๋ยวลอง test ไฟนิดนึงครับ <coughs> เวลาเราเข้าเกียร์ถอยไฟ LED ก็จะทำงานเต็มระบบนะครับ ส่วนไฟส่องป้ายทะเบียนจะเป็นไฟหรี่นะครับ เปิดไฟหรี่ครับ <coughs> เปิดไฟหรี่ไฟส่องป้ายทะเบียนก็จะทำงานนะครับ แบบนี้ สวยมาก nameplate Hamer ตรงนี้ก็จะเป็นสแตนเลสแท้นะครับ หนาด้วยแข็งแรงเดี๋ยววนให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ สวยเลย ใครชอบแนวออฟโรดแล้วก็ไม่ดูเยอะจนเกินไป เราก็เลือกแต่งแบบนี้ได้นะครับ ใช้กันชนหน้าเสริมโรกซึ่งก็มีหลายแบรนด์ให้ท่านเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Outlander Hamer Option นะครับ ที่เป็นแบรนด์ชั้นนำของประเทศไทย บันไดข้างนะครับกันชนหลังก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับรถของเพื่อนๆได้นะครับ วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจพวกเราให้อัปเกรดติดตั้งงานให้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ